เจอตัวว่าวแล้ว มาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเฉย นี่ครับ โอ้ปีกหัก ปีกหักว่ะ แต่พอมันพับลงเหรอแม่ สวัสดีครับพี่น้องบอกไปชาวอีสานมาหนองหน้าสายแข็งมักจวดจังฮักครับผม มาพี่น้องทดสอบระบบ เช้าวันที่3 กุมภาครับผมประมาณ8 โมงกว่าๆนี่ครับ หนาวพอกระเทินลงมาครับผมอาจจะมีลมนรกเกิดขึ้นคืนนี้ วันที่3ที่4นี่แหละครับคืนวันที่3นี่ลมหนัก อ่ะตัวเปิดของเรา ฟ้าขาวเจนติน่า ตัวเปิดครับเปิดช่องครับผม ลองจวดดูว่าจะรอดไหมจะอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ค่าลมก็เติมมาเรื่อยๆแล้วครับผม คือภาคกลางวันเนี่ยลมมันอาจจะไม่เสถียรหรอกครับพี่น้อง แต่ว่า เห็นลมมาครับผม เห็นลมมาเอามาวิ่งดูดีกว่า เผื่อได้จวดภาคกลางวัน ผลปรากฏว่าไม่อยู่ครับพี่น้องไม่อยู่ มาครับพี่น้อง บ่ายวันที่3ครับประมาณ 4 โมงครึ่งครับ4 โมงแรงครึ่ง 16:30 น.เมื่อเช้าออกมาทดสอบระบบปรากฏว่าลมล่างไม่มีเลยครับ ลมล่างมีนิดหน่อยแต่ว่าลมบนไม่มีเลยครับเมื่อเช้า เข้าใจว่าหนาวลูกพอกระเทินเนี่ยในวันที่3นี่กำลังลงมาครับผม อ่ะ พามาทดสอบระบบกันหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:30 น.ครับผม ค่าลมพิกัดนี้ก็13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมกระโชกก็20 กว่าๆครับผม คืนนี้ลมกระโชกที่เที่ยงคืนจะอยู่ที่24เอ้ย ลมปกติจะอยู่ที่24ลมกระโชกประมาณ45 ถึง 48ครับ ถือว่า อาจจะโหดอยู่ครับผม แต่ว่าก็ไม่ถึง50ครับ เพราะว่าวันลมโหดนรกแตก ช่วงวันที่26 มกราที่ผ่านมามันโหดกว่านี้ลมกระโชก50กว่า50กว่าเกือบ60ครับวันนั้น ค่ายบาลังจันแตก มาวันนี้ครับพี่น้อง วันนั้นเห็นอาการว่าวแล้วมันหมุน พอลมหนักๆเนี่ย มันหมุนขวาครับก็เลยแก้อาการมานิดนึง เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้ปรับเขาเลยครับผมเอาอยู่ตรง center ครับผม อ่ะวันนี้ขึ้นบวกลงนรกเลย จะสู้ลงนรกได้หรือเปล่า เดี๋ยวขยับเขาเอียงอีกหน่อยนิดนึงครับขยับมาอีกนิดนึงอันนี้มันแค่ นิดเดียวเอง ป้องกันไว้ก่อนเผื่อลมโหดว่าวมันตบ ลมมันตบว่าวหมุน ขวาเหมือนเช่นเคย โอเคผมลุยเลย ขอทดสอบระบบหัวค่ำหน่อยวันนี้จะเป็นยังไง สนูวันนี้ก็ใบพลาสติกสีขาวไหม6เส้น ได้ไนล่อนเบอร์15ถูเกายางโอเคผมลุยเลย ค่ำมานี่ไอเย็นเริ่มมาแล้วครับผมไอเย็นเริ่มมาแล้วโอ้ยหาย สายพานคล่องครับมุ่นอุ้ยปุ้ยอีกแล้ว ดีที่ก้อนเล็กๆอ่ะเดี๋ยวการเล่นสายพานต้องนี้ครับผม การเล่นสายพานเราใช้ถังครับเราไม่ได้ใช้แบบเหมือนชาวบ้านเขา ถามว่ามันใช้ถังได้ไหมมันก็ได้ครับพี่น้องใช้ถังได้เหมือนกัน จะใช้ที่แบบม้วนเอาเลยขี้เกียจครับผมกว่าจะม้วนเสร็จเหงื่อไหลใครย้อยเลย ถังไวกว่าครับในการเก็บเชือก แต่ข้อเสียก็นี่แหละครับข้อเสีย การปล่อยเชือกต้องระวัง ไม่ระวังมันอาจจะกองอ้วกยวกอย่างนี้ได้ สายพานเนี่ยปลดยากครับ คือมันไม่ยากมากหรอกครับพี่น้องแต่ว่าต้องใจเย็นครับปลดสายพาน อย่าดึงตะพึดตะพือเนี่ยถ้าดึงตะพึดตะพือเนี่ยเรียบร้อยเลย ค่อยๆปลดค่อยๆแงะครับสายพานมันก็เชือกเหมือนกัน แต่ถ้ามันได้คล่องเนี่ยมันปลดยากครับถ้ามันได้คล่องหนักๆเนี่ย มันต้องใจเย็น นักเล่นอย่าใจร้อน ใจเย็นๆหลายนาทีกว่าจะปลดได้ หวังว่าจะมีลม ไอเย็นก็มาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องไอเย็นมาเรื่อยๆแล้ว ลมก็ น่าจะเช่นกัน ส่วนมากเวลาปล่อยว่าวนี่ใช้เวลาเกิน30 นาทีทุกครั้ง <laughs> โอ้ ปรับให้ว่าวเอียงซ้ายนิดนึงครับผม ปรับให้มันเอียงซ้ายนิดนึง เพื่อที่จะบวกลมนรกคืนนี้ เพราะว่าผมเห็นวันนั้นน่ะมันหมุนขวาครับพอเจอลมหนักๆเลยปรับเขากันไว้ก่อน ให้มันเอียงซ้ายไว้ก่อน เพราะว่าคืนนี้มันลมมันหนัก ลมกระโชก48แต่ถือว่าหนักมากอยู่หนักพอสมควรอยู่ อ่ะอยู่แล้วครับพี่น้อง ถือว่าลมโอเค ถือว่าลมตรงกับเรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศ อ้าวลมยังไม่เสถียรครับผม ว่าวจะลงแล้วครับพี่น้องสงสัยต้องวิ่งใหม่ ขึ้นไปลูกขึ้นไปลูกอย่าลง นี่ครับอยู่ต่ำๆนี่ว่าว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอย่างนั้นล่ะ ขี้เกียจวิ่งใหม่ ลมบนอาจจะยังไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ครับไม่เสถียรเท่าไหร่ตอนนี้ ขึ้นไปขึ้นไป โอเคพี่น้องขออนุญาตไปหย่อนว่าวก่อนเดี๋ยวมันลงก่อน โอเคผมช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน พี่น้อง เพิ่งหย่อนเสร็จครับผมเพิ่งหย่อนเสร็จ หย่อนไปประมาณ250เมตรครับนี่250เมตร ว่าวก็จูบครับผมจูบ ลมน่าจะโอเคแล้วครับผมสนูลั่นแล้วอ่ะ <laughs> สนูลั่นเพราะว่าว่าวปีกไม่อ่อนนะครับพี่น้อง มันมีสายด้วยมันก็เลยลั่น พอกลางๆครับผม ความรู้สึกตอนนี้ลมดีครับพี่น้องลมดี4 โมงกว่าๆถือว่าจวดเลย ตามสภาพเรดาร์ตรวจสอบอากาศเลยครับกราฟลมที่ผมขึ้นนั่นแหละตามนั้นเลย แต่ว่ามันจะ drop ช่วง6 โมงก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึง หลังจากนั้นเนี่ยเจอลมนรกประมาณ 2-3 ทุ่มครับพิกัดนี้ อ่ะ ส่งขึ้นไปฝากไว้บนท้องฟ้าก่อนครับพี่น้องจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน มาพี่น้องดูอาการว่าวหน่อย เกมก่อนเพื่อนเลยวันนี้สนูดับแล้ว สงสัยจะขาดครับลมนรกมาพอดี โอ้ดวงนี้มันสู้ไม่ได้จริงครับผม ไอ้ฟ้าขาวเจนติน่าเนี่ยดูครับหมุนละ มีอาการ หมุนซ้ายครับผมหมุนซ้าย หมุนซ้ายสนูจะขาดทางซ้ายครับผม เชือกนี้ต้องบอกว่า เอาลงไม่ได้ครับตอนนี้เอาลงไม่ได้ ลมด้านบนโหดมาก ต้องปล่อยไว้อย่างนี้อย่างเดียวครับผมให้มันหมุนอยู่อย่างนี้แหละยันว่าง เสียงดังแถบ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 อยู่ครับพี่น้อง คือผมอยากจะทดสอบลมโหดดูครับว่าตัวนี้มันจะสู้ลมโหดได้หรือเปล่า ผลปรากฏว่าไม่น่ารอดครับผมหมุนอย่างนี้ ถ้าผมเอาลักชาติขึ้นหัวค่ำเนี่ยลมมันเบาครับตอนหัวค่ำเอาลักชาติขึ้นไม่ได้ครับผม ลมเบาเกิน โอ้ตัวนี้หมุน ลมด้านบนหนักหน่วงมากตอนนี้ จะเอาลงก็เอาลงยากครับผม จะเอาลงก็เอาลงยากเชือกตึงมาก สถานการณ์แบบนี้ก็ทำได้แค่นี้นะครับ รอยันหว่างเลยทีเดียว ลมโหดจริงๆครับนี่ ยังโหดเลย ถ้าไม่ใช้เชือกสายพานเนี่ยจะขาดไปแล้วก็ได้ครับ นั่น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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลังคาจริงๆด้วยอุ้ยชิบหายแล้ว เค ขอดึงเชือกหนีไปจากหลังคาก่อนโอเคครับผม ตามพี่น้องว่าวลงครับผมว่าวลง ดุนครับ เชือกอยู่ตรงปลายนั่นครับผม อ่ะ ตามหาว่าวครับออกป้องไหนไหนตื่นห้องป้องนั้น ได้แต่สวดภาวนาว่าอย่าติดต้นไม้ครับผมอย่าติดต้นไม้
ติดต้นไม้นะครับ
แล้วล่ะ
เฮีย นี่ให้อยู่แต่ละป้องเขาอยู่พี่
เอา ลงถูกทีหรอกเบิ่งส่ง ก็ดิลงกลางให้ตัว มันคือมาผีวาวๆไหม
จักแล้ว
โอ้พี่น้องต้องบอกว่าว่าวเนี่ยมาทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ หมุนลง ผมก็นึกว่ามันจะลงแถวๆที่เดิม ปรากฏว่ามาทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สนูลั่นก่อนเพื่อนแต่ว่าลงก่อนเพื่อน ก็อยู่บนตกทั้งต้นไม้วานที่ไปทางสวนบักโตตอนแรก เดี๋ยวบักลักชาติขึ้นดีกว่า
บักครับ
บักลักชาติปีแข็งเนาะ
บอกแฟนครับนะ
อ่ะ สนูขาดครับพี่น้องเจอตัวว่าวแล้ว มาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเฉย นี่ครับ โอ้ปีกหัก ปีกหักวะ แต่พอมันพับลงแล้วแม่ เรียบร้อยเลยปีกหัก <laughs> โอ้ย ตัวนี้สู่ล้มแล้วลกบ่ได้บ่ได้ไม่ไฟเที่ยงไฟ
ไม่ไผ่เที่ยงไผ่
ไม่ไฟเที่ยงไฟได้บนไฟบ้านเนี่ยขนาดเรามองนี่บักแข็งยังหักมา เห็นมันหมุนหมุนอยู่หมุนหน่อยเดียวมันเบาวิ่งเอ้าเป็นอย่างวะคือเบา อ่ะได้ว่าวแล้วครับแต่ว่า ไม่เต็มร้อยครับปีกหักโอ้ยเกมเลย โอ้ย แดกด่างไว้เนาะ เกมอีกแล้วว่าผม นี่ครับสนูใบนี่ส่วนมากมันดีขาดวงนี่ครับใบบักดังแห้งๆขาดจำเลยครับ
เอามากูทางไหนเสีย
เดี๋ยว ขาดจำเขาครับพี่น้องนี่มักที่ขาดนี่ครับมูใบนี่เด้เนี่ย มูใบแดงดังแห้งๆนี่ ดังอย่างสวยงามอย่างดี ขาด ใครอยู่วาวปีกหักลงกันบ่ปีกหักก็ดีหมุนสอดเศร้าละ แค่พี่น้องสำนีนะครับเกม แล้วบักเนี่ย เหลือแต่บัก เพนกวิน กับบักลักชาติโอ้เด่นวาวปีใดก็ดีวาวเกือบดับสู่ดวงอรดสู่ว่าที่สิ้
กุ้งดึงว่ามาหรอกุ้ง
นฤดูกาลอย่าดึงอย่าดึงปล่อยเลยเถอะ
ไปดึงพุ่น
ไปกู้พุ่นไปกู้พุ่น ปล่อยออกไปเลย ดึงบ่มาแล้วข่อยบ่ได้นั่นไว้เดี๋ยวไปกู้พุ่นปล่อยไปรถ เก็บพี่น้องแค่นี้นะครับเข้าบ้านก่อนเก็บว่าวครับผมช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอนปีกหักครับ